NEX จะชนะก็ชนะที่เวลา คือเราเข้ามาในตลาดก่อน
อืม
ถ้าตลาดยอมรับเราก่อน เราก็จะโตไปกับตลาดนะลงทุนโดยที่ยังไม่มีรายได้แน่นอนอ่ะในงบมันก็ต้องขาดทุนนะฮะแต่เมื่อไหร่เราเปิดก๊อกน้ำแล้วเนี่ยต้องมีร่วมๆสัก
อืม อ่าอ่า
สองสามหมื่นล้านนะเพราะว่าเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
มูลค่ามันค่อนข้างจะเยอะกว่าในส่วนของรถน้ำมันอย่างที่เรียนฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสมามาละ
อืม
นะกระแสในการที่ใช้รถ EV เนี่ยมันมันเริ่มมาตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นไปนะฮะ
อืมอืม
แล้วผมเชื่อว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เป็น key point ที่ทำให้ตลาดตัวนี้เนี่ยมันบูมขึ้นมา
อืม
นะฮะ จังหวะนั้นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียกับยูเครนก็มีทำสงครามกันนะเนาะ
อืม
นะฮะ ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยก็คือราคาน้ำมันลูกค้าเนี่ยสิ่งที่มองหาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มองหา ว่าสินค้าอะไรต่างๆหรอกคือเขามองหาความคุ้มค่า
อืม
นะความคุ้มค่าในการลงทุนความคุ้มค่าในการใช้งานเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารถเชิงพาณิชย์พวกนี้เนี่ยมันไม่เหมือน passenger car เนาะ ตัวหัวใจหลักก่อนก็คือตัวโรงงานนะถ้าเราไม่มีโรงงานเราก็ไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าไม่สามารถที่จะมีสินค้าที่มีต้นทุนต่ำนะฮะพอเรามีโรงงานแล้วเราก็จะมีทีมฝ่ายขายหรือว่า
อืม ใช่ ใช่
marketing ฮะในการที่ ทำเรื่องให้ความรู้เกี่ยวกับตัว Product ให้กับทางลูกค้านะฮะที่ผ่านมาอย่างเช่น เราจะมีการนำตัวอย่างรถไปให้ลูกค้าทดสอบทดลองอย่างนี้ฮะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจใน
อืม
การใช้งานของตัวรถคือต้องต้องเรียนก่อนว่าขึ้นอยู่กับความพร้อมของลูกค้าที่จะควบคู่
อืมอืม
ตามมาด้วยเนาะอย่างเช่นความพร้อมในการที่เตรียมอู่ความพร้อมในการที่เตรียมคนความพร้อมในการที่เตรียมตัว
อ่า อ่าอ่า
charging station นะฮะแต่จากความเป็นไปได้ นะฮะมันควรจะอยู่ประมาณสัก
อืม
สามพัน กว่าคัน นะเพราะฉะนั้นคือ <coughs> คืออันนี้คือเป็นจุดหนึ่งของทุกโรงงานที่ทำเรื่องรถไฟฟ้าฮะจากแปดเดือนเนี่ยถ้าเราจะทำรถอยู่ สามถึงสี่พัน คันนะผมก็คิดว่าถ้าเทียบกับหนึ่งปี หกพัน คันเนี่ยก็แทบจะเรียกว่า full capacity แล้วล่ะ ปกติการสร้างโรงงานเนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่ร่วมๆประมาณสักปีครึ่งถึงสองปีฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองว่าเราโฟกัสไปข้างหน้าเนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการ
อืม
scale up ตัวโรงงานที่มากกว่า หกพัน คันเนาะเราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ละเราต้องเริ่มตั้งแต่การหาที่ เริ่มตั้งแต่การที่วางแผนเรื่อง process กระบวนการผลิตนะฮะรวมถึง วางแผนการก่อสร้างต่างๆฮะคือถ้าเราเริ่มตั้งวางแผนได้ในตอนนี้ เราจะเห็นโรงงานอีกทีหมายถึงโรงงานใหม่นะฮะก็คืออีกประมาณปีครึ่งถึงสอง
อ่า
สองปีข้างหน้าแต่แน่นอนครั้งนี้เนี่ยก็จะเร็วขึ้นเนื่องจากว่า
สองปีข้างหน้า นั่นน่ะสิกำลังจะว่า
เรามีประสบการณ์จากการที่ว่า สร้างโรงงานแห่งแรกละ capacity ฮะผมคิดว่าก็ควรจะอยู่เราๆนี้แหละ
อืม หกพันคันเหมือนกัน
สามพันถึงหกพัน คันเราๆนี้ฮะ
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆตลาดของเมืองไทยเนี่ยใหญ่มาก
อืม
ตลาดเมืองไทยใหญ่มากอย่างรถบรรทุกฮะปีปีหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองหมื่น ถึง สามหมื่น คัน
รถบรรทุก
รถบรรทุกฮะต่อปีอันนี้ไม่นับในส่วนของรถกระบะนะฮะส่วนใหญ่การสร้างโรงงานเนี่ยมันจะใช้
สองหมื่น ใช้ประมาณเท่าไหร่
เงินลงทุนอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านถึง สองพัน ล้านนะฮะ
อืม
ถ้าสำหรับโรงงาน sizing อย่างนี้นะฮะ
อืม
นะครับแต่นี่คือในส่วนของเฉพาะในส่วนของโรงงานประกอบรถอะเนาะแต่ในส่วนของโรงงานผลิตแบตเตอรี่อันนั้นก็คือการเม็ดเงินในการลงทุนเนี่ยมันจะมากกว่า
อืม
มันจะมากกว่าประมาณสัก
เท่าไหร่
สองถึงสาม เท่าตัว
ได้อย่างเงี้ยถ้าดูแล้วเนี่ยตลาดของคุณทำแต่รถรถไฟฟ้าถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าดูตลาดอย่างนี้แล้วเนี่ยปีนี้อะคุณน่าจะ turnaround หรือกลับมามีกำไรได้ใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
เออ รายได้มันจะโตเท่าไหร่
อย่างที่เรียนฮะที่ผ่านมาเนี่ยคือ ในส่วนของ การวางรากมันอยู่ในช่วงที่ NEX กำลังวางรากฐานนะฮะ
อืมอืม
นะฮะที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้โตในส่วนของ งบกำไรกำไรขาดทุน
อืม
นะฮะแต่เราโตในส่วนของ foundation เราโตในส่วนของความพร้อม
อืม อืม
นะครับเมื่อไหร่เรามีความพร้อมแล้ว นะฮะ วันนั้นแหละเป็นวันที่เราจะเริ่มวิ่งแล้ว
อืม
ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราประกาศแล้วเรามีความพร้อม ทั้งโรงงาน
อืม อืม
ทั้งในส่วนของ Product ทั้งในส่วนของโครงข่ายในการที่ช่วยเราทำ Marketing ต่างๆเพราะฉะนั้นคือมันเป็นช่วงที่เราควรจะอยู่ในช่วงที่เก็บเกี่ยวมากกว่าต้องมีร่วมๆสัก
อืม
สองถึงสาม หมื่นล้านนะเพราะว่าเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
มูลค่ามันค่อนข้างจะเยอะกว่าในส่วนของรถน้ำมันอย่างที่เรียนฮะธุรกิจปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้แข่งที่ว่าใครมีทุนเยอะกว่ากันแต่มันแข่งที่ว่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน
อืม อืม
นะฮะมันไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กละมันคือปลาที่ว่ายน้ำเร็วกว่ากินปลาที่ว่ายน้ำช้ากว่า
อืม อืม อืม
ซึ่ง ถ้ามองณขณะนี้เนี่ย NEX เนี่ยมีความได้เปรียบอยู่
อืม
นะเพราะว่าคือทุกอย่างเนี่ย system เราครบแล้ว
ค่ะ
นะฮะ ecosystem เราครบแล้วเพียงแต่ว่าเราจะต้องรักษาฐานตัวนี้ให้ยังไง นะฮะให้มันอยู่ยงคงกระพัน
อ่า อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องตื่นตัวตลอดเราจะต้องมีการ คือคือไม่หยุดอยู่กับที่อะ
อืม
ต้องไม่พอใจกับสิ่งที่ ผลงานปัจจุบันนะฮะ
อืม
เราต้องโฟกัสไปข้างหน้าต้องวิ่งไปข้างหน้าและผมเชื่อว่าวันนั้นแหละก็จะเป็นวันที่คือเราสามารถที่จะประกาศกับผู้ถือหุ้นได้ว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
อืม